Hi บราวนี่ กำลังอร่อยพอดีเลย วันนี้ทานอะไรเหรอหืวันนี้มีท็อปปิ้งไก่ ที่บราวนี่ชอบครับ อันนี้ครับ นะ มี ท็อปปิ้งไก่ นะ มีท็อปปิ้งไก่นี่ครับ นี่เท็กซัสด้วย chicken ใช่ไหมลูก มีท็อปปิ้งไก่ chicken เนาะ โอเค Good boy อันนี้มืดแล้ว สวัสดีครับพี่ๆครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ ค่อยออกไปเล่นข้างนอกกัน วันนี้ฝนตกด้วย พี่บาวไม่ได้ on air ตั้งหลายวันเลยครับ อร่อยจังเลยครับ มันกรอบๆเลย อันนี้เป็นเมนูโปรดของพี่บราวนี่ค่ะ ต้องมีท็อปปิ้งด้วย ท็อปปิ้งไก่ครับ ข้างนอกมืดแล้ว โอเค อร่อยอร่อยเลยนะลูก <laughs> ไก่อบไก่ย่างแม่ทำให้ก็ไม่อร่อยเท่าอ่ะลูก โอ้โห ชอบเท็กซัสเหรอลูก เอาให้หมดลูกให้หมดนะคะ เดี๋ยวแม่ต้องปรับปรุงฝีมือไก่อบไก่ทอดแล้ว ใช่ไหมลูก อร่อยไหมคะอร่อยจังเลยครับ อร่อยจังเลยครับ เอามองหน้าหน่อยสิยิ้มหน่อยสิ อร่อยจังเลยครับ ขอบคุณแม่นะครับ บาวชอบมากเลยครับ เท็กซัสเลย Texas chicken. Do you like Texas chicken? Yes. อ่ะยังไม่หมดเลยลูก ยังมีอีกนิดนึง นิดนึง ให้หมดลูกให้หมดค่ะ Brownie, you have to finish your food, okay? You have to finish your food. อีกนิดนึงลูก ยังไม่หมดเลย พี่บราวนี่ลูก No, that's you for tomorrow, okay? ไปไหนลูก